ไม้สะพานนะ มีคนอยู่ข้าง
ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่สองนะตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนนะยังสร้างไม่เสร็จ นะ ไอ้ที่สร้างไม่เสร็จเนี่ยเป็นการดีนะเพราะว่าเราได้มีโอกาสได้ร่วมบุญสร้าง นะอุโบสถขนาดใหญ่นะเป็นไม้อะไรเนี่ย
ใหญ่มาก
ใหญ่โตมโหฬาร
ไม้ต้นๆเลยนะ
เราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมได้เลยนะครับ ไม่ก็หอบแล้ว นี่แม่น้ำท่าจีนใช่ไหม
ใช่เขาบอกไม่ต้องใส่รองเท้าเลยมั้ง
ต้องถอดต้องถอดไม่ได้ครับ เหตุเสมาสนะเราควรจะถอด ไม่ดีครับ เราหลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้ นะ ควรที่จะถอด
โอ้บอกแล้ว
งดงาม อลังการงานสร้างนะเป็นไม้
โอ้หายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวนะ ดูดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นถ่ายดิ
โอ้โหอลังการงานสร้าง
ใหญ่โตมากทุกคน
แต่ว่ามีผมยักษ์
หนูขอถ่ายรูปหน่อยนะ
อะไร
ออกไปเลยนี่
มีสามชั้น
แม่มาดูเร็ว แต่ว่าเราเดินเดินยังไงอ่ะ
ก็เดินแบบปกติเลย เป็นไม้นะก็ทำเป็น โอ้โห วิจิตรการอลังการงานสร้าง หอบกันเลยทีเดียวเชียว ตรงนี้เป็นวิวแม่น้ำ เดี๋ยวมันถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวไปข้างในก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นะแบบอลังการงานสร้าง แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะ ก็คือ ไม่มีอะไรนะ <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า
เขาบอกว่าอย่าให้รองเท้าเข้า
อลังการนะเดี๋ยวถ่ายให้คร่าวๆดูประมาณนี้
เราไม่มีรองเท้า
นะโอ้โหเป็นไม้
เกะสลักทั้ง
อืม นี่จะเสร็จเนี่ยจะอลังการงานสร้างขนาดไหนนะเนี่ย
ขอดูไทยฝาผนังเลยนะ
ระวังระวังตะปูตะเบอ
ขอผนัง
ช่างไม้ในตำนานนะครับ อลังการนะ วิจิตรการงานสร้าง ขึ้นมาหายเหนื่อยแล้วเนี่ยก็ไม้ใหญ่ขนาดนี้ก็ทำยังไงครับเนี่ย น่าจะเครนยกนะ น่าต้องใช้เครน นะเดี๋ยวต่อไปน่าจะมีสกายวอล์กมินิตรงนี้เล็ก
ห้องนี้สวยมากค่ะ
ๆนั่นเครน
ดูเดี๋ยวเขาสร้าง
มาทางนี้ นี่เชิญบริจาค สร้างอุโบสถ ซะหน่อย นะวิหารทานต้องมีนะ เอาครับ สาธุสาธุอนุโมทามิ นั่นนี่ให้กูกลับไปยอดนะเราจะได้รวยๆเฮงๆปังๆของนั้นเลย อานิสงส์มีนะใส่ดี โอเคนะคลิปนี้ ก็ด้านบนประมาณนี้ ไม่รู้จะบรรยายไงงดงามถ้าเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะอลังการงานสร้าง
มากจริงๆคุ้มค่า
นะมีวิวแม่น้ำ
อลังการมาก
ต่อไปก็น่าจะมีสกายวอล์กตรงเนี้ย
นั่นแหละเหมือนจะทำยื่นไปเลย
ทำยื่นไปแล้วนะเนี่ย
เมื่อเมื่อ
สมุทรปราการเอ้ยไม่ใช่ดิสมุทรสาครไหม
ไหนอ่ะ
มาเร็ว
แต่อิน
ดีมันดำ
มีหงส์ด้วยนะ
ดีมันดำ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปล้าง นี่หงส์ประจำเสา
ป้ายืนตรงนี้หันหน้ามาให้หน่อยนี้ ป้ายืนนิ่มเนี่ยหน่อย
โอเคนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยกูก้าวระวังระวังลื่นนะ อลังการงานสร้างนี่มี มีหงส์มีอะไรด้วย
รีบหน่อยตาดูเร็ว
เรียบเลยเปล่าหันหน้าหันหน้ามาผมคนนี้สวยมากหันหน้ามาก่อนป้าหันหน้ามาเร็ว
มันดำ
หนึ่งแล้วก็กำนันน้องกับถูกก็
ครับก็น่าจะมีสองสามอันนี้ชั้นที่สามนะสามชั้นนะ ชั้นที่สองเนี่ยน่าจะ น่าจะต่อไปก็น่าจะมีการสร้างพระ นะสร้างเทวดานะ ในอุโบสถ ด้านบนก็น่าจะ น่าจะสร้างหลวงพ่อ ปู่ หลวงพ่อปู่ พ่อหลวงหลวงพ่อนะที่แกสวมแว่นขนาดใหญ่นะบอกว่าท่านจักรยานขนาดใหญ่ มาร่วมสร้างร่วมทำบุญกันได้นะสายบุญ ห้ามพลาดนะ ด้านนอกมีพญานาคด้วย อ่ะเดี๋ยวดูพญานาคสักเล็กน้อย ไม่รู้เขาปิดเพลงยังนะ ในชั้นสองนั่นไหม มีพญานาค ทำพญานาคพันขึ้นมา งดงาม ด้านด้านชั้นสองก็ยังมีวิวแม่น้ำ ท่าจีนนะครับแม่น้ำท่าจีน ถ้าเสียงอาจจะเบานิดหนึ่งก็ขออภัยนะเพราะว่าเราก็กินชาเย็นมาสองแก้วแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้ไปรับประทานอาหารได้จับฉลากได้ชาเย็นนะครับเอ้ยได้ชาเขียวแต่เราอยากกินชาเย็นนะชาเย็นแบบหน้ามืดแล้วช่วงนี้กาแฟสดไม่ก็ได้กิน นี่เครนก็กำลังทำงานตรงนี้ก็น่าจะประดิษฐาน พระแหละต่อไปนะอีกสัก ปีสองปี น่าจะเป็นรูปเป็นร่าง ทางนี้ทางนี้ นี่พญานาค ในทางขึ้น จับพ่อดีอย่าอย่าเล่นไม่ได้หรอก
พญานาค พญานาค ท่านพญานาค
พญานาคครับ
ท่านจะ
จับน้องกูกับด้วย ไปถ่ายข้างหน้าก็ได้
ตัวคนเดียวที่ก็ลงลำบากนะ
หายเจ็บขายังไง
มีแต่มือไว้
ปิดเพลงนั่นสินะเขาเซนซิทีฟนะ YouTube เรื่องเพลงเรื่องอะไรพวกนี้นะ มีท่าเรือไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เราไม่ใช่คนพื้นที่ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเสียงเพลงเริ่มมาแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม